วัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า งานเข้าเจ้า นี่เจ้า สองหนุ่มก่ำลังจะลงไป พอดีสลิงขาดนะเจ้าเนาะ สลิงลากขี้ขาดนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า
บ่ขาดหรอก สลิงย่าน
สลิงยานกะ เออ ทีนี้มันใก้จะขาดแล้วนะเจ้า สองหนุ่มก็จะลงไป ข้างล่างจะเป๋นบ่อขี้นะเจ้า
ยังไง
ไอ้ตั๋ว
บอกมัน
ฮะ ไฟฉายแล้วกะ ข้างล่างจะเป๋นบ่อขี้นะเจ้าเนาะ นี่ ลากขี้นะเจ้า ข้างบนก็จะเป๋นอะหยังก็ เป๋นตะแกรงนะเจ้า หื้อขี้หมูตกลงไปนะเจ้า ทีนี้สลิงมันยานแล้ว
ฮะ
ใก้ขาดแล้วนะเจ้า
โอ้ จะลากไปบ่
นี่เจ้า
จะลากผมไปสิ
ก็จะหื้อ คุณสามีก็จะทำการซ่อมนะเจ้า ซ่อมอะหยัง
เปิดเครื่องให้แล้ว
ฮะ นี่ เออ
สีแดงนะปิดนะ
เออ
แล้วก็สีเขียวนะ
เออ
สีเขียว กดแล้วก็ปิดเด้อ
เออ
กด เอาปิด
เนี่ยเจ้า น้องเบญก็จะอยู่ข้างบน คอยปิดเปิดนะเจ้า พี่จะลากสลิงไปมาไปมานะเจ้า คุณสามีจะทำการดึงสลิงนะเจ้า เพื่อบ่อั้นแหมน้อยเดียวมันจะขาดแล้วนะเจ้า ดึงสลิงแหมใหม่นะเจ้า นี่เจ้า เขาก็จะ นี่
อันนี้เดินมั่วไม่ได้นะ ถล่มนะ ทางขนาดนี้ พูดแล้วเนาะ
ใต้ก็จะเป๋นแบบนี้นะเจ้า ดูเจ้า จะทำการดึงสลิงแบบนี้ มันจะมีตี้ลากขี้นะเจ้า เป้เป้ก็มีหน้าตี้ส่องไฟหื้อแฟนน้องเบญนะเจ้า แฟนน้องเบญก็ทำการซ่อมสลิง มันตี้มันยานนะเจ้า เนี่ยเจ้า อยู่ฟาร์มหมูก็ต้องเป๋นทุกอย่าง ทำทุกอย่าง
ของตรงนู้นได้ไหม
ห้องไหน
เป้เป้ก็คอยเป๋นลูกมือ
ตรงนี้ ห้องเอกเหรอ
หื้อคุณสามีนะเจ้า น้องเบญก็จะอยู่ข้างบนเจ้า
ตรงนี้
คอยปิดเปิดเครื่องหื้อนะเจ้า ทำทุกอย่างอยู่ฟาร์มหมูซ่อมเองหมด ถ้าจ้างช่างเนี่ย โอ้โห วันนี้นี่เสี้ยงหลายนะเจ้า
ต้องกูดออก
ถ้าจ้างช่างมาซ่อมนะเจ้า
ไปกันได้ไหม
ไฟฉาย ปอก็ตั๋วไฟฉาย
ทีนี้นะแม่
ครับ
เอ๊ะ
ฮะ
กดอันสีแดงฝั่งเนี้ย
เออ กดสีแดง
อันนี้สีส้ม
เออ
นี่นะ
ตรงนี้แล้วก็ปิดเลยเด้อ ถ้ากูบอกให้ปิด ปิดเด้อ
กดแล้วก็
กด ปิด
โอเคล่ะ เออ นี่เจ้า ในคอกนี่ก็จะเป๋นคอกหมูนะเจ้า หมูขุน ข้างบนก็จะเป๋น นี่จะเป๋นคอกหมูขุนนะเจ้า แต่ข้างล่างก็จะเป๋นตะแคงนะเจ้า หื้อขี้หมูตกลงไปนะเจ้า แล้วเฮาก็จะทำก๋านลากสลิงนะเจ้า เอาไปทิ้งลงในบ่อนะเจ้า ขมื่นมาหยัง มาตวยหาแหละ เนี่ยเจ้า ในคอกก็จะเป๋นแบบนี้นะเจ้า เดี๋ยวน้องเบญเข้าไปหื้อผ่อเจ้า โอ้ ในคอกหมูก็จะเป๋น แบบนี้นะเจ้า นี่เจ้า ในคอกหมูก็จะเป๋นแบบนี้นะเจ้าเนาะ แล้วก็จะมีตะแคงแบบนี้เจ้า ตะแคงเป๋นซี่เป๋นซี่ ปูนซีเมนต์นะเจ้า แล้วหมูเฮาก็จะเคาะขี้ไปไว้ตี้ตะแคงนั่นนะเจ้าเนาะ หื้อมันตกลงไปข้างล่างนะเจ้า เนี่ยเจ้า เวลาสลิงนะเจ้า เฮาลากขี้ทุกๆ วัน เฮาต้องสังเกตนะเจ้า ว่ามันยานก่อนะเจ้า ถ้ามันไปขาดด้านในนะเจ้า จะต้องเข้าไปด้านในเพื่อซ่อมสลิงหรือเปลี่ยนสลิงใหม่นะเจ้า ตี้มันขาดนะเจ้า บางครั้งเข้าไปด้านใน หมูก็จะเยี่ยวใส่หัวพ่อง ขี้ใส่หัว ตกใส่หัวพ่อง มันก็เป๋นเรื่องธรรมดานะเจ้า ก็เลยเพราะฉะนั้น เฮาจะต้องบ่ต้องเข้าไปด้านใน เฮาต้องหมั่นสังเกตด้านนอกตรงนี้นะเจ้า เป๋นประจ๋ำนะเจ้า เพราะว่าเหล็กพวกนี้นะเจ้า มันเป๋นสนิมเร็วเจ้า เพราะว่ามันเป๋นขี้หมู ขี้หมูมันเก็มนะเจ้า ก็จะทำหื้อเหล็กหยังนะเจ้า เป๋นสนิมบ่อยนะเจ้า เฮาต้องหมั่นสังเกตตลอดเลยนะเจ้า ต๋อนนี้นะเจ้า น้องเป้ก่ำลังจะดึงสลิงนะ สายสลิงนะเจ้า หื้อมันมาเท่ากั๋นตึงสองฝั่งนะเจ้า ส่วนคุณสามีก็จะเป๋นคนส่องไฟฉายหื้อ แล้วก็เป๋นคนเหยียบตรงอีสายอีกฝั่งนึ่งนะเจ้า เพื่อจะกะระดับของสายสลิงหื้อมันเท่ากั๋นนะเจ้า เวลาขี้มันจะมีตี้ลากสองฝั่งนะเจ้า จะต้องหื้อมันเท่าๆ กั๋น แล้วก็จะขันน็อตเจ้า เพื่อจะล็อกสายสลิงนะเจ้า เนี่ยเจ้า นี่คือก๋านทำงานของน้องสามคนนะเจ้า มีหยังเฮาก็จะจ้วยเหลือกั๋น แล้วก็ทำงานกั๋นเป๋นทีมงานนะเจ้า คอยจะจ้วยกั๋นเจ้า วันไหนตี้มันทำคนเดียวบ่ได้นะเจ้า ก็จะคอยจ้วยเหลือกั๋นผ่อนะเจ้าเนาะ เพื่อจะได้ลดค่าใช้จ่ายหื้อเถ้าแก่ได้นักๆ นะเจ้า เปิ้นจะได้มีเงินเดือนจ่ายหื้อเฮาตรงๆ ทุกเดือนนะเจ้า
แล้ว
เนี่ย รู้ไหม ประหยัด
2-3 แสนพอดีนี่
300,000 นู่นแหละ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 7,000 แล้วเนี่ย 300,000 400,000 ละ
ที่นี่นะ
แค่นั้นนี่
เออ
เรียกช่างมานี่
7,000 บาทแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเงินไทย
250,000 แล้วเนี่ย
เออ
แค่มาทำแค่นี้
2-3 แสนพุ้นนะ กานั่นกานี่
ผมบอกเลย ช่างนี่หวานหมูเลยนี่
เออ แค่นี้นะ
แค่เนี้ย มันมาทำแค่เนี้ย ถ้าคนที่แบบอยู่ฟาร์มแล้วไม่รู้อะไร
บ่ได้อะ เฮาต้องประหยัดหื้อเปิ้นน่ะ เฮาต้อง เพราะว่าเปิ้นก็ดีกับเฮาอะ
เพราะว่ามึงดึงยังไงก็มันเอเออยู่เนี่ย
อ๋อ ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
มันยานปุ๊บ มันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วปุ๊บ ทำให้สลิงขาด ถ้าสลิงขาดเนี่ย เส้นหนึ่งอะ ไม่ต่ำกว่า 2-3 แสน เข้าใจปะ
โอ้ ถ้าสมมติว่ามันยาน เราก็ต้องมาเช็คบ่อยๆ ใช่ไหม
มันก็ต้องเช็คไงเนี่ย พี่ทำทุกวันก็เช็คพวกเนี้ยเหรอ
พี่อาร์ตก็ต้องลงมาเช็คทุกวันนะ
ถ้าอย่างนั้น
ลากขี้อะ
สลิงพวกเนี้ยมันรับน้ำหนักวันหนึ่งเป็น 400-500 เป็นตันอะ
อันนี้เป๋นงานของคุณสามี
เนี่ย นะเจ้า เห็นของขี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย เนี่ยกี่ตันนี่
โอ้ ผมไม่รู้ครับ
สองฝั่งอะ มันมีสองฝั่งแล้วเนี่ย
เนี่ย
วันหนึ่งที่เขากวาดขี้ลงมาเนี่ย มันจะอยู่ตรงเนี้ย แล้วเขาก็ลากออกไปไง
ไปขึ้นมากะเสร็จแล้วกะ
เดี๋ยว ไปเอาอันนี้มาที่นี่
เอาหยัง ตอนนี้ก็จะมาเอาพลั่วนะเจ้าเนาะ ไปเคาะขี้ ขี้ตกตะกอนออกนะเจ้า ไปหาพลั่วก่อนนะเจ้า มาเคาะขี้ งานหลายขนาด นี่เจ้า จะเอาไปเคาะขี้นะเจ้า อ้อ เป้
ครับ ส่งมาให้เลย
ไปนี่เนอะ เดี๋ยวนะ
ครับ
เอ๊ะ
ฮะ
กดตัวสีแดงฝั่งเนี้ย
เออ
เอาปิด ปิด ปิด
เฮ้ย
<laughs>
นี่เจ้า อันนี้ก็จะเป๋นแผ่นเหล็กนะเจ้า เวลาหมูขี้ข้างบนตกลงมานะเจ้า แผ่นเหล็กตั๋วนี้นะเจ้า ทุกๆ เจ๊าคุณสามีก็จะมากดนะเจ้า แผ่นลากขี้ตรงนี้ก็จะลากไปด้านซ้าย ด้านขวาก็จะลากกลับมานะเจ้า จะมีสองฝั่งเจ้า ถ้าฝั่งไหนตี้ลากไป อีกฝั่งก็จะลากกลับมานะเจ้า แล้วก็เฮาจะต้องลากไปลากมาเพื่อหื้อมันลงในบ่อ ตกลงในบ่อนะเจ้า ทั้งสองฝั่งนะเจ้า เพราะว่าหมูมันกิ๋นข้าวหลายนะเจ้า ทุกๆ วันหมูมันก็จะขี้เยอะขนาดเลยนะเจ้า ถึงถ้าเฮาจะใจ๊คนไปตักก็คงจะบ่ไหวนะเจ้า เพราะฉะนั้นก็จะมีเครื่องทุ่นแรงแบบนี้หื้อนะเจ้า เพียงแต่เฮาจะต้องดูแลนะเจ้า เครื่องหมู่นี้หื้อดีนะเจ้า คอยหมั่นมาเช็คตลอดนะเจ้า มาเช็คว่ามอเตอร์ทำงานก่อ สายสลิงขาดก่อนะเจ้า หรืออะหยังหลายๆ อย่างนะเจ้า เพื่อบ่หื้อมันใก้จะขาดอะหยังนะเจ้า ถ้ามันขาดเสร็จแล้ว เฮาต้องรีบโทรบอกช่างมาแป๋ง หรือว่าซ่อมเองหื้อได้นะเจ้า บ่อั้นมันจะหลายๆ วันขี้หมูก็จะสะสมนะเจ้า แล้วก็ดึงบ่ไหว บ่ได้นะเจ้า ทีนี้เฮาจะต้องลงไปในบ่อขี้เพื่อจะขูดขี้ตกลงไปในบ่อแหมรอบนึ่งนะเจ้า ถ้าเฮาได้ลงไปในบ่อขี้แล้วก็ขูดขี้ตกไปลงในบ่อนี่ถือว่าเหนื่อยขนาดเลยนะเจ้า เป๋นงานหนักเลยนะเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยจะต้องทำงานตรงนี้ แล้วก็ต้องละเอียดกับงานหื้อนักตี้สุดนะเจ้า หมั่นตรวจเช็คสภาพเครื่องนะเจ้า เพื่อบ่หื้อเครื่องเป๋นสนิมหยังนะเจ้า เพื่อจะได้ทำงานทุกๆ วันนะเจ้า หน้าตี้นี้ก็เลยคุณสามีจะเป๋นคนรับผิดชอบนะเจ้า กลับก่อนนะเจ้าเนาะ ต้องวิ่งไปวิ่งมานะเจ้า เพราะว่าหมูเกิดนะเจ้า กั๋วหมูกัดลูกนะเจ้า กัดลูกต๋ายนะเจ้า ก็ป่อยหื้อสองหนุ่มทำกั๋นเองนะเจ้า คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า น้องเบญขอตั๋วลาก่อนเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ฝากแชร์คลิปหื้อน้องเบญจิมเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปนะเจ้า บ๊ายบาย